น้า
ห้องพระเนี่ยอยู่ตรงมุมไหนของบ้าน
หนูกั้นให้หิ้งพระอยู่ตรงพอเข้าประตูมา ทางพอเดินเข้าประตูมาจะอยู่ทางขวามือค่ะ
อันนี้คือบ้านน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วบ้านน้าแล้วก็ หิ้งพระหิ้งพระหิ้งพระเราไม่มีรูปหิ้งพระใช่ไหมตอนนี้
มีค่ะมีพระอยู่หิ้งของน้านะคะมีแต่ห้า
หิ้งพระพลังงานปกติอยู่นะไม่ได้มีอะไร แต่สิ่งที่สงสัยก็คืออ้าวแล้วเด็กมาจากไหน เขาบอกว่ามาจากผู้หญิงคนนึง อ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่า เสีย
ถ้าตรงนี้ก็มีหนูนอนในนี้มีหนูอีกคนนึง
เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน เขาเสียที่นี่มานานแล้วเหรอ เด็ก เสียที่นี่มานานแล้วหรือยัง เขาอยู่ที่นี่นานมากเลยนะ มาก ใช้คำว่าประมาณ7-8 ปีเลยนะ ก่อนหน้านั้นนะเรายังมาอยู่ที่นี่อยู่ไหม7-8 ปีก่อน
7-8 ปี
อืม
บ้านนี้สร้างได้ประมาณ สองสามเดี๋ยวนะ ประมาณ5 ปี
ถ้า5 ปีแสดงว่าเด็กคนนี้อยู่ก่อนเพราะเขาบอกว่าอยู่ประมาณ7-8 ปีแล้ว อืม
อืมคือตรงที่น้าสร้างอ่ะมันเป็นสวนละมุด
อ่า แล้วพี่
เป็นสวน
เออเป็นสวนแล้วทีนี้ถามก่อนนิดนึง แล้วที่ดินตรงเนี้ยได้มายังไง
ได้มายังไงก็เป็นที่ของยาย
อ๋อ
เป็นที่มรดกตกทอดฝั่งยายค่ะ
มรดกตกทอดฝั่งยาย
ใช่
แล้วเด็กคนนี้บอกว่ามากับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ก่อนหน้านี้ประมาณ8 ปี8 ปี